โตน ถ้าใครมาถึง ถึงคอนสวรรค์แล้วนะคะ ถึงคอนสวรรค์แล้วก็มาถนนไทรงามนะไทร พวกนักเรียนที่จบม.6 แล้วมาเรียนต่อที่ม.ราชภัฏชัยภูมิเราเยอะเนาะ นะฉะนั้นใครที่มีทุนไป บ้านห้วยซันค่ะ เป็นถนนไทรงามห้วยซัน นะคะ ก็จะผ่านตรงมรพตัวเมืองอำเภอเมือง นะเลี้ยวขวาก็ไปน้ำตกตัดตูนนะคะ ตรงไปค่ะจะเป็นอำเภอหนองบัวแดง จะไปหนองบัวแดงค่ะที่อยู่เนาะ เสียวนาวังนาสีนวล ไปตัวเมืองอำเภอเมือง นะเลี้ยวขวาก็ไปน้ำตกตัดตูนนะคะ ตรงไปค่ะจะเป็นอำเภอหนองบัวแดง จะไปหนองบัวแดงค่ะ ไปน้ำตกตัดโตนได้ นะถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตัวอำเภอเมือง ส่วนอำเภอหนองบัวแดงเราจะตรงไปนะคะ ตรงไปนะน้ำตกตัด เราก็จะจุดมุ่งหมายปลายทางของเราคือ เราจะไปที่อำเภอหนองบัวแดงนะคะอำเภอหนองบัวแดง นะเป็นเส้นทางลัดค่ะเรานะก็นะ แวะลัดมาตรงถนนเส้นนี้ได้ นะก็พอถึงบ้านห้วยซันก็จะเลี้ยวขวา นะเลี้ยวขวาไปเนาะ นะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ หอพักนักศึกษาเพราะว่าเราจะมี เราก็จะจุดมุ่งหมายปลายทางของเราคือ เราจะไปที่อำเภอหนองบัวแดงนะคะอำเภอหนองบัวแดง นะเป็นเส้นทางลัดค่ะ เราชัยภูมิมราชภัฏ นะคะมหาวิทยาลัยราชอยู่เนาะ เสียวนาวังนาสีนวล ตอนนี้ก็นะกำลังจะออกจากบ้านนาวัง จะออกจากบ้านนาวัง ก็จะมีแม่น้ำเนาะมีแม่น้ำ เป็นมอราชภัฏจังหวัดชัยภูมิ เราก็จะมีร้านตัวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินั่นแหละค่ะ ก็มาอยู่แถวนี้ก็อยู่ตามทุ่งตามนาก็ เลยเรียกนะหมู่บ้านตาม นะชื่อที่
ลำน้ำปะเท้า
เป็นแม่น้ำลำปะทาวที่เป็นน้ำที่ลงมาจากน้ำตกตัดโตน ถ้าใครจะไปเที่ยวน้ำตกตัดโตนก็มาเส้นนี้ได้ นะคะ น้ำตกตัดงามเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ พวกนักเรียนที่จบม.6 แล้วมาเรียนต่อที่มราชภัฏชัยภูมิเราเยอะเนาะ นะฉะนั้นใครที่มีทุนวิวทิวทัศน์สวยงาม นะวิวทิวทัศน์จะสวยงามมาก นะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามทางผ่านไปก็จะสวยราชภัฏชัยภูมินะคะ เราก็จะผ่านไปตรงนั้นซึ่งเป็นทางลัดเป็นทางลัดเราไม่ต้องเข้าไปถึงตัว อำเภอเมืองเนาะค่ะเนาะ งามคอนสวรรค์แล้วก็มาถึงถนนสี่เลนซึ่งเป็นถนนสกลนคร ไป บ้านห้วยซันค่ะ เป็นถนนไทรงามห้วยซัน นะคะ ก็จะผ่านตรงมรพ.นะเราไม่อยากให้เห็น เพราะว่ามีรถอยู่ข้างหน้าเราก็ใช้พูดเอาเลี้ยวซ้ายไปผ่านมราชภัฏชัยภูมิ นะแล้วก็ไปตัวเมืองอำเภอเมือง นะเลี้ยวขวาก็ไปน้ำตกตาดโตนนะคะ ตรงไปค่ะจะเป็นอำเภอหนองบัวแดง จะไปหนองบัวแดงค่ะ เราจะไปหาคอนเทนต์ค่ะเราจะไปหาคอนเทนต์ <laughs> เราจะไปหาคอนเทนต์ แต่ก่อนนี้เราก็จะจุดมุ่งหมายปลายทางของเราคือ เราจะไปที่อำเภอหนองบัวแดงนะคะอำเภอหนองบัวแดง นะเป็นเส้นทางลัดค่ะเรานาเพราะว่า เราก็นะ เป็น อยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนชาวบ้านก็คงจะนู่นออกมาจาก มาจากอำเภอคอนสวรรค์แล้วก็ มาถนนไทรงามคอนสวรรค์ แล้วก็มาถึง นิดนึงจากบ้านไทรงามไปน้ำตกตาดโตนได้ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตัวอำเภอเมือง ส่วนอำเภอหนองบัวแดงเราจะตรงไปนะคะ ตรงไปน้ำตกตัดเป็นมอราชภัฏจังหวัดชัยภูมิ เราก็จะมีร้านเป็นมอราชภัฏจังหวัดชัยภูมิ เราก็จะมีร้านงามคอนสวรรค์แล้วก็มาถึงถนนสี่เลนซึ่งเป็นถนนสกลนครแล้วนะคะ วันนี้เรามา ถึงบ้านนาวังเนาะมันบอกค่ะบ้านนาวัง นาเสียวนาวัง นาสีนวลจะขึ้นต้นคำว่าตรงนี้จะไม่ค่อยมีบ้านเรือนนะคะไม่มีร้านค้า ไม่มีตึกพาณิชย์แต่เดี๋ยวนี้เป็นหอพักนักศึกษาหอพัก นะคะ เป็นแล้วนะคะ วันนี้เรามา ถึงบ้านนาวังเนาะมันบอกค่ะบ้านนาวัง นาเสียวนาวัง นาสีนวลจะขึ้นต้นคำว่ามือเห็นไหมเนี่ยมีหอพักเต็มไปหมดเลยค่ะ นะคะ เป็น ตรงเส้นนี้จะเป็นเส้นของด้านหลังของมอราชภัฏชัยภูมินะคะ นะตั้งอยู่บนภูเขานะคะ นะตั้งอยู่บนภูเขา เป็นต้นไม้ เต็มไปหมดเลยนะคะ นิดนึงเราก็จะ มาทางลัดเราไม่ไปผ่านที่ตัวอำเภอเมือง เราก็มาทางลัดจากบ้านนาเสียว นาวังนาสีนวลแล้วก็ เราจะไปหาคอนเทนต์ค่ะเราจะไปหาคอนเทนต์ <laughs> เราจะไปหาคอนเทนต์ แต่ก่อนนี้งามคอนสวรรค์แล้วก็มาถึงถนนสี่เลนซึ่งเป็นถนนสกลนครชัยภูมิมราชภัฏ นะคะมหาวิทยาลัยราชตัวอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินั่นแหละค่ะ ก็มาอยู่แถวนี้ก็อยู่ตามทุ่งตามนาก็ เลยเรียกนะหมู่บ้านตาม นะชื่อที่นะก็นะ แวะลัดมาตรงถนนเส้นนี้ได้ นะก็พอถึงบ้านห้วยซันก็จะเลี้ยวขวา นะเลี้ยวขวาไปพัด ชัยภูมินะคะ เราก็จะผ่านไปตรงนั้นซึ่งเป็นทางลัด เป็นทางลัดเราไม่ต้องเข้าไปถึงตัว อำเภอเมืองเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีบ้านเรือนนะคะไม่มีร้านค้า ไม่มีตึกพาณิชย์แต่เดี๋ยวนี้เป็นหอพักนักศึกษาหอพัก นะคะ เป็นในตัวเมืองอำเภอเมือง นะเลี้ยวขวาก็ไปน้ำตกตัดโตนนะคะ ตรงไปค่ะจะเป็นอำเภอหนองบัวแดง จะไปหนองบัวแดงค่ะ งามคอนสวรรค์แล้วก็มาถึงถนนสี่เลนซึ่งเป็นถนนสกลนคร
ลำน้ำปะเท้า
เป็นแม่น้ำลำปะทาวที่เป็นน้ำที่ลงมาจากน้ำตกตัดโตน ถ้าใครจะไปเที่ยวน้ำตกตัดโตนก็มาเส้นนี้ได้ นะคะ น้ำตกตัดโตน ถ้าใครมาถึง ถึงคอนสวรรค์แล้วนะคะ ถึงคอนสวรรค์แล้วก็มาถนนไซงาม นะไซห้วยตันแล้วนะคะห้วยตันแล้วตะกี้ก็แต่ว่าตะกี้เป็นบ้านนาสีนวล เนาะเป็นบ้านนาสีนวลเราก็จะเป็นบ้านห้วยสันนะคะห้วยสันจะเป็นสี่แยกเนาะเป็นสี่แยกแต่ซ้ายมือเนี่ยค่ะ ข้างหน้าไป บ้านห้วยสันค่ะ เป็นถนนไซงามห้วยสัน นะคะ ก็จะผ่านตรงมรพอากาศก็เป็นบรรยากาศภูเขานี่ค่ะ เป็นภูเขาไหมคะ นี่จะเป็นมราชภัฏ เป็นมราชภัฏชัยภูมิ
ภูเขา
ไปน้ำตกตัดโตนได้ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตัวอำเภอเมือง ส่วนอำเภอหนองบัวแดงเราจะตรงไปนะคะ ตรงไปน้ำตกตัดเป็นมราชภัฏจังหวัดชัยภูมิ เราก็จะมีร้านนะเราไม่อยากให้เห็น เพราะว่ามีรถอยู่ข้างหน้าเราก็ใช้พูดเอาเลี้ยวซ้ายไปผ่านม ราชภัฏชัยภูมิ นะแล้วก็ไปเราก็จะจุดมุ่งหมายปลายทางของเราคือ เราจะไปที่อำเภอหนองบัวแดงนะคะอำเภอหนองบัวแดง นะเป็นเส้นทางลัดค่ะเรานาเพราะว่า เราก็นะ เป็น อยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนชาวบ้านก็คงจะนู่นออกมาจาก นาเพราะว่า เราก็นะ เป็น อยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนชาวบ้านก็คงจะนู่นออกมาจาก ห้วยตันแล้วนะคะห้วยตันแล้วตะกี้ก็แต่ว่าตะกี้เป็นบ้านนาสีนวล เนาะเป็นบ้านนาสีนวลเราก็จะเป็นบ้านห้วยสันนะคะมชัยภูมิมราชภัฏ นะคะมหาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็นะกำลังจะออกจากบ้านนาวัง จะออกจากบ้านนาวัง ก็จะมีแม่น้ำเนาะมีแม่น้ำ งามเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะตนอีก 6 กิโลนะคะ ถ้าจากพิกัดตรงนี้นะคะ อยู่อีก 6 กิโลเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบ้านอะไรแล้วเนี่ยพ่อ
บ้าน
ราชภัฏชัยภูมินะคะ เราก็จะผ่านไปตรงนั้นซึ่งเป็นทางลัดเป็นทางลัดเราไม่ต้องเข้าไปถึงตัว อำเภอเมืองเนาะค่ะเนาะซ้ายมือขวามือถ้าซ้ายมือจะเป็นมอราชภัฏเนาะเป็นมอราชภัฏ
ด้านหลัง
ด้านหลังเป็นห้วยตัน ด้านขวางามคอนสวรรค์แล้วก็มาถึงถนนสี่เลนซึ่งเป็นถนนสกลนครไปตัวเมืองอำเภอเมือง นะเลี้ยวขวาก็ไปน้ำตกตัดตูนนะคะ ตรงไปค่ะจะเป็นอำเภอหนองบัวแดงจะไปหนองบัวแดงค่ะซ้ายมือขวามือถ้าซ้ายมือจะเป็นมอราชภัฏเนาะเป็นมอราชภัฏ
ด้านหลัง
ด้านหลังเป็นห้วยตัน ด้านขวาตัวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินั่นแหละค่ะ ก็มาอยู่แถวนี้ก็อยู่ตามทุ่งตาม